สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ วันที่ 18 พฤษภาคมวันนี้นะครับ ที่เมืองกวางจูประเทศเกาหลีใต้มีการจัดกิจกรรมรำลึกเหตุการณ์การลุกขึ้นมา เรียกร้องประชาธิปไตยของประชาชนชาวเกาหลีใต้เมื่อ 37 ปีที่แล้วนะครับ คือวันที่ 18 พฤษภาคม 2523 นะครับแล้วรวมทั้งวันนี้ที่เมืองกวางจูก็มีการจัดกิจกรรมรำลึกนะครับ มอบรางวัลนะครับ สิทธิมนุษยชนกวางจูประจำปี 2560 นะครับ ซึ่งปีนี้ไผ่ ดาวดินหรือว่า จตุพัฒน์บุญภัทรรักษาผู้ต้องหาคดี 112 และนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชน และประชาธิปไตยในประเทศไทยนะครับ ก็ได้ถูกคัดเลือกให้ได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่และทรงคุณค่านี้นะครับ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่และน้องสาวของไผ่ ดาวดินก็เดินทางไปรับรางวัลนี้ด้วยเช่นกันนะครับ เราจะไปพูดคุยความรู้สึกของคุณพ่อและคุณแม่ของไผ่ ดาวดินนะครับที่ อยู่ที่เมืองกวางจูในขณะนี้นะครับ หลังจากที่ได้รับรางวัลนี้แล้วจะพูดคุยผ่านทางโทรศัพท์นะครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณนะฮะ คุณพ่อวิบูลย์บุญพัทรรักษานะครับ ซึ่งก็ได้เดินทางไปรับรางวัลนี้ แทนไผ่ ดาวดินที่ไม่สามารถที่จะเดินทางไปรับรางวัลได้นะครับเล่าให้ฟังบรรยากาศ ที่รับรางวัลเมื่อวานนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
บรรยากาศดีมากนะฮะคนเต็มห้องแล้วก็
ครับ
คนผู้จัดเนี่ยเขาก็ได้ให้รายละเอียดและก็ให้ความสำคัญกับไผ่ ดาวดินมาก
อืม
เขารู้ว่าไม่ได้มาแล้วพ่อแม่มา เขาก็จัดให้เรานั่งใกล้ๆกับประธานในพิธีแต่แล้วมีเก้าอี้ว่างอยู่
ครับ อืม
ตัวหนึ่ง
ครับ
เขา วางดอกไม้ไว้ดอกกุหลาบไว้
อืม
อ่า ไม่มีคนนั่งเสร็จแล้วเนี่ยพอก่อนที่จะเริ่มพิธีอะไรเนี่ยก็พิธีกรเขาก็ได้อธิบายให้ผู้เข้าร่วมฟังว่าเก้าอี้ที่ว่างและมีดอกไม้นั่นนะก็เปรียบเสมือนว่าแม้ว่าไผ่ไม่ได้มาแต่ว่าเสมือนหนึ่งว่าไผ่มาร่วมพิธีกับเราด้วย
ครับ ครับ เขาบรรยายให้ฟังถึงการมอบรางวัลนี้ให้กับไผ่เนี่ยเขาพูดถึงประเด็นไหนในกิจกรรมของไผ่ที่เมืองไทยนะครับ
เขารวบรวม แล้วก็พิจารณาเขาพูดนะฮะพูดยาวด้วยแล้วก็ลงรายละเอียดเลยว่าไผ่เนี่ยเขาเป็นนักศึกษายังไงแล้วเขาไปทำกิจกรรมกับชาวบ้าน
อืม
โดยร่วมกับกลุ่มดาวดินตั้งแต่รุ่นพี่เขาพาลงไปศึกษาไปเรียนรู้ไป
อืม
ช่วยเหลือแล้วก็ ร่วมกับชาวบ้านในการต่อสู้อย่างไรหลายๆที่ตั้งแต่เมืองเลยโปแตส แล้วก็หลายๆหลายที่เขาไล่ละเอียดเลยนะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็ มาโดนคดียังไงชูสามนิ้วยังไงเขาบรรยายได้ยาวมากนะ
อืมครับหลังจากรับรางวัลแล้วก็มีการพูดถึงมีการจัดกิจกรรมอะไรด้วยใช่ไหมครับในวันเมื่อวาน
ครับ
อือฮึหลังจากรับรางวัลเสร็จแล้วเนี่ยครับคุณพ่อเองต้องพูดอะไรไหมครับในเวทีเมื่อวาน
เมื่อวานนี้ให้คุณแม่เป็นคนพูดฮะ
หรือ อ๋อ
ก็เหมือนกับเป็นตัวแทนไผ่ในการที่จะสปีดเรื่องราวการได้รับรางวัลหรือขอบคุณหรืออะไรพวกนี้ฮะแม่เป็นคนทำหน้าที่นั้นฮะ
อ๋อ ครับครับได้คุยไปแบบไหนอย่างไรครับเมื่อวานนี้
ก็โดยรวมก็คือนอกจากขอบคุณแล้วก็ เขาก็ได้บอกว่าสิ่งที่เขาจะพูดไปนั่นก็คือสิ่งที่เขาได้คุยกับไผ่มาและเรียบเรียงมารวบรวมมาสรุปแล้วก็เรื่องราวของเขาเพื่อมาแม่ก็จะทำหน้าที่ถ่ายทอดแทน
อืม อืมครับ
คิดของเขาความรู้สึกความอะไรของเขา
ครับ อ๋อครับ
แทนไผ่
ครับ
ครับแม่ไผ่เขาได้สรุปว่าประเด็นที่สำคัญที่ไผ่เขาอยากพูด ก็คือว่า เขาภูมิใจเขาดีใจที่เขาได้รับรางวัลนี้
อือฮึ
แต่ว่าสิ่งที่เขาอยากได้มากกว่ารางวัลก็คือสิ่งที่เห็น ผลการต่อสู้ของภาคประชาชนในการที่จะขยับไปเพราะว่าไอ้สิ่งตัวนี้ไม่ใช่รางวัลของเขา มันก็คือเขาทำคนเดียวไม่ได้หรอกครับเขาไปสู้กับเมืองเลยเขาไปต่อสู้กับพี่น้องเรื่องประชาธิปไตย
อือฮึ อืม
NDM หรือ ดาวดินหรืออะไรเขาไม่ใช่คนเดียวแต่ว่ามันเขามีเพื่อนเขามีคนที่เห็นด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเพียงเป็นตัวแทนของผู้ที่ได้รับรางวัลแต่รางวัลนั้นๆเนี่ยก็คือรางวัลของภาคประชาชนแล้วก็เพื่อนๆเขาครับ
อืมครับนั่น
สุดก็คือเสรีภาพสิทธิของเขานะครับ
อือฮึ อืมอืม
แล้วก็ของประชาชน
ครับครับคนที่มาร่วมประชุมเมื่อวานนี้มีเยอะไหมครับคุณพ่อแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นจากไหนอย่างไร
โอ้เยอะครับ หลายประเทศครับส่วนใหญ่เป็นในเอเชียเป็นหน่วยงานองค์กรเกี่ยวกับสิทธิเรื่องประชาธิปไตยในเอเชียนะครับมีเครือข่ายของเยาวชนเอเชีย
อือฮึ อือฮึ
เยอะเยอะเยอะมากคือถ้าพูดถึงเกือบว่าทั้งหมดในเอเชียเกี่ยวกับเรื่องสิทธิเรื่องประชาธิปไตยฮะ
อืม ครับครับ แล้วก็พอรับรางวัลเสร็จมี สื่อหรือว่ามีการสัมภาษณ์ด้วยใช่ไหมครับมีสื่อของเกาหลีใต้ให้ความสนใจถามคุณพ่อในประเด็นไหนอย่างไรครับเกี่ยวกับไผ่
อ่าครับ สื่อเนี่ยคือเขาทางมูลนิธิเขาจัดให้จัดห้องมาให้ต่างหากก่อนพิธีรับรางวัล
อือฮึ
คือเราให้สัมภาษณ์ก่อนเลย
อ๋อครับ เขาถามในประเด็นไหนอย่างไรบ้างครับ
ก็มีผม ครับ ประเด็นเอาย่อๆก็คือประเด็นที่หนึ่งเนี่ย ว่ารัฐไทยเนี่ยให้ความสนใจ เกี่ยวกับไผ่ที่จะมารับรางวัลนี้อย่างไรประชาชนไทยเนี่ยให้ความสนใจกับการที่ได้ไผ่ได้รับรางวัลกวางจูอย่างไร
อืม อือฮึ
ซึ่งผมก็ตอบไปแบบสั้นๆว่าเรื่องรัฐไทยเนี่ยคงไม่ใช่เพราะว่าจากที่ผ่านมาไม่มีใครมาดูแลสนับสนุน
ครับ
เราอย่างไรเลย
อืม
และนอกจากไม่ทำแล้วเนี่ยทูตไทยในเกาหลีก็ยิ่งพูดในทำนองดิสเครดิตไทยแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศก็พูดในทำนองเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องรัฐไทยมาดูแลไผ่ซึ่งเป็นคนที่ทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเนี่ยไม่มีนะครับ
ครับ อืม
ส่วนเรื่องของประชาชนเนี่ยเขาตื่นเต้นเขาถามไทย มาตลอดเวลาในการที่แต่ละก้าวจังหวะย่างในการแล้ว เราก็วิดีโอสดไปให้เขาดูเขาดีใจมากเพราะว่าก็ถือว่าไผ่เนี่ยเป็นตัวแทนการต่อสู้ประชาธิปไตยหรือสิทธิมนุษยชนของประชาชนที่คิดในแนวแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ความสนใจภาคประชาชนในส่วนนี้มีมากกว่ารัฐไม่มี
อือฮึ อืมอืมครับครับนั่นก็แต่ว่าสื่อเองก็ทราบใช่ไหมครับว่าล่าสุดเนี่ยไผ่ต้องติดคุกด้วยเหตุผลอะไรหรือด้วยข้อหาอะไร
ครับก็คุยครับผมเขาก็ถามมาผมก็ตอบไป
อืม ครับ อืม
นะครับประเด็นล่าสุดก็112 แล้วก็ผมก็พูดใน
ครับ
ก็ไม่ได้ไปลงลึกในรายละเอียดของ112 แต่ก็ผมมองในเรื่องของความเป็นธรรม
อือฮึ
แล้วก็สิ่งที่ มันบางทีไผ่เนี่ยก็อาจจะถูก <laughs> ไม่รู้ว่าใครมองอะไรทำยังไงผมก็บอกว่าถ้ามันมีเวลาที่ได้คุยบอกก็อยากจะคุยว่าไผ่ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของคุณหรือของใครในลักษณะนี้มันไม่ใช่เรื่องของเขาแต่ว่าเขาถูกรังแกและถูกกระทำ
อือฮึ
นะครับก็ถือก็เข้าใจก็ไม่ลงรายละเอียดมาก
อืมอืมครับ ในมุมของคุณพ่อเองอาจจะรู้สึกว่านี่เป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจสำหรับลูกชายที่ต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนเพื่อประชาธิปไตยเพื่อคนอื่นแต่ว่าในส่วนของรัฐบาลไทยตอนนี้อาจจะไม่ได้มองอย่างนั้นอันนี้จะมีความลำบากใจไหมครับขณะที่กลับไทย
แต่ถ้าถามลำบากใจผมไม่ลำบากใจนะครับผมก็รู้อยู่แล้วนะฮะรัฐบาลเผด็จการ
อือฮึ
ทหารเนี่ยก็เราก็เจอมาหลาย จังหวะจากโคนเพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ
เราไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะใจอ่อนหรือใจไม่อ่อนแต่ว่ามันสำคัญอยู่ที่ว่าประชาชนมันใจแข็งแล้วก็สามารถที่จะอดทนต่อสู้เพื่อทำให้ตรงนั้นมันเบาลงหรือประชาชนแข็งแรงมากขึ้นอย่างไร
อืมครับครับนอกเหนือจากเรื่องของการให้สัมภาษณ์สื่อเกาหลีใต้แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าจะต้องไปต้องบรรยายหรือว่าต้องไปพูดที่ไหนอะไรต่างๆด้วยใช่ไหมฮะหลังจากรับรางวัล
วันนี้เราก็ได้ มาช้านี่มาทางเครือข่ายของเยาวชนเอเชีย
อือฮึ
ประชาธิปไตยเนี่ยเอเชีย
อืม ครับ
นะครับผมกับแม่ไผ่ก็ไปบรรยายมา
อืม
ประมาณชั่วโมงกว่า
ครับ
ซึ่งเสร็จ
ครับได้พูดในประเด็นไหนบ้างครับในบรรยายแล้วก็ผู้เข้าร่วมฟังคำบรรยายให้ความสนใจในประเด็นไหนเป็นพิเศษอย่างไรครับ
ประเด็นในเรื่องของ ความเป็นมาของไผ่ในการสนใจในกิจกรรมการต่อสู้เรื่องประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชน
อือฮึ อืม ครับ
แล้วก็ พูดเรื่องถามว่าเนี่ย
อือฮึ
ถ้า เคยห้ามเขาไหมในการทำ
อืมใช่ครับ
กิจกรรมเหล่านี้จนเขาติดคุกผมก็ตอบโดยรวมว่า เขาไผ่เขาชินมาตั้งแต่สมัยที่พ่อไปอยู่กับทองใบทองผ้าหรืออะไร มวลชน
อืม
แล้วก็สิ่งที่ไผ่ทำก็คือไปทำเพื่อประโยชน์ชาวบ้าน แล้วก็สิ่งที่ไผ่ถูกดำเนินคดีหรือว่าผิดกฎหมายนั้นผมก็บอกว่ามันไม่ใช่มันเป็นเรื่องที่กฎหมายไปทำเรื่องให้ไผ่มันผิด
อืม
แล้วก็ผมไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปห้ามเขาเพราะว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วก็
อืม
ถ้าเกิดว่าเขาออกจากคุกมาแล้วอะไรต่อไปถ้าเขาจะทำเรื่องราวพวกนี้ผมก็ว่าเป็นเรื่องที่ถูกไม่เห็นมีความจำเป็นต้องห้าม
อืมครับครับมีการพูดถึงเรื่องของ แรง ผลักดันหรือว่าแรงบันดาลใจของไผ่กับการต้องออกมาต่อสู้ในเรื่องของสิทธิมนุษยชนเรื่องอะไรแบบนี้ไหมฮะในคำถามของสื่อหรือของคนที่นี่
ถามฮะถามผมก็ตอบไปโดยรวมก็โดยสรุปก็คือครับคำนองเดียวกันก็คือหลังจากที่เขาไปทำงานกับชาวบ้านแล้วพวกนี้แล้วเนี่ยพอมีรัฐประหารมาแล้วเนี่ยเขาก็ถูกกดดันแล้วไม่สามารถที่ดำเนินการต่อได้เขาก็เลยเกิดแนวคิดว่าประเด็นที่สำคัญจริงๆก็คือรัฐประหารเพราะนั้นมันก็ต้องมาทุกคนก็ต้องมาดูเรื่องพวกนี้ด้วยไม่งั้นมันทำอะไรไม่ได้
อืม เป็นคำตอบเดียวกัน อืม อืมครับครับรางวัลนี้มีความสำคัญต่อไผ่อย่างไรฮะ และต่อคุณพ่อเองอย่างไร
ครับ ความสำคัญอย่างที่ได้เรียนไปแล้วก็คือของไผ่หรือแม้กระทั่งผมเองก็คือว่า ความสำคัญก็คือว่าอย่างน้อยเนี่ย สังคม สังคมไทยบางส่วน ก็ยังได้รับรู้หรือสังคมต่างชาติหรือสังคมโลกอย่างน้อยได้รับรู้ว่าสิ่งที่ไผ่ทำนั้นมันไม่ใช่เรื่องเลวร้าย
อืม
นะครับแต่ว่ามันจะไม่ตรงใจใครหรือไปขัดแย้งใครมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับโดยเฉพาะระบบอำนาจเพราะฉะนั้นเนี่ย รางวัลที่ได้มันก็ตอบคำถามนี้ได้ว่าเขาไม่ใช่เป็นคนเกเรนะ
อืม
แล้วเขาก็คิดในเชิงบวกนะแล้วก็เพื่อสังคม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้รางวัลที่เขาได้เนี่ยมันจะตอบคำถามตรงนี้ให้ไผ่และเราได้นะ
อืม
ครับ
ครับครับจะเดินทางกลับไทยวันไหนครับคุณพ่อฮะ
น่าจะไปเย็นวันที่21มั้งฮะ
อืมครับ แล้วก็
เพราะ 22ก็ต้องไปขึ้นศาลทหาร
อ๋อ <laughs> ครับก็ยังคงมีคดีอยู่
ของไผ่
เอารางวัลนี้มาให้ไผ่วันไหนนะครับที่เรือนจำหรือที่
ก็นี่ไงฮะก็
วันที่22
คือ21นี่ก็เห็นพี่น้องจากคนไทยซึ่งเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของเจ้าของรางวัลอย่างที่ผมว่า
ครับ
เขาก็จะไปต้อนรับแล้วก็ยินดีกับรางวัล ของเขาของไผ่
ครับ
ซึ่งเราจะถือไปให้พี่น้องประชาชนที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ครับ
แล้วก็วันรุ่งขึ้นมันต้องไปศาลทหารผมก็เอารางวัลอันนี้ไปมอบให้ไผ่ที่ศาลทหารเลย
อืมอืมครับ ก็จะไทยก็จะได้ชื่นชมกับรางวัลนี้ในวันที่22ใช่ไหมฮะ
ไผ่ใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับอือฮึ
ใช่ครับ
อืมครับ
แต่21นี้ก็จะพี่น้องก็จะมารอรับเราที่สุวรรณภูมิก็
ที่ กี่โมงครับวันที่21ที่สุวรรณภูมิ
คงเย็นนะฮะเย็น
อืม ครับครับ ประวัติศาสตร์การต่อสู้ของคนในเมืองกวางจูในเกาหลีใต้เรื่องของการต่อสู้กับอำนาจเผด็จการ คิดอย่างไรครับ คุณพ่อเองคิดอย่างไรแล้วก็เห็นการต่อสู้ของ ผู้รักประชาธิปไตยในเกาหลีใต้แล้วเมื่อเทียบกับประเทศไทยประวัติศาสตร์การต่อสู้มันมีความเหมือนความต่างอย่างไรครับ
ครับก็เราก็ได้ดูนะครับแล้วก็โดยสรุปเราเห็น คือกระบวนการการต่อสู้ของไทยเราก็มีนะครับ
อืม
หลายหลายครั้งด้วยนะครับ
อืม
ของถ้ามาเทียบของกวางจูก็ บางอย่างมันก็ไม่ได้มีความต่างนะครับ
อืม
ไม่ว่าในการที่ร่วมมือกันไม่ว่ากลุ่มแม่บ้านหรือช่วยร่วมไม้ร่วมมืออะไรกันแต่ส่วนที่มันมีความต่างก็คือของเราเนี่ย เวลามันผ่าน 14 ตุลาไปส่วนหนึ่งก็อยากจะให้พิสูจน์ความจริงว่ามันอะไรมันเป็นยังไง
อืม
หรือ 6 ตุลา มันเป็นยังไงแต่ว่าของเรามันใช้ระบบสังคมครอบว่า มันผ่านไปแล้วอย่าไปฟื้นฝอยหาตะเข็บอะไรเลย
อืม
ไปข้างหน้าดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็จะถูกเงียบและข้อที่จริงอะไรหลายๆอย่างไม่ได้ถูกรักษาหรือจะมาทำอะไรซึ่งต่างกับกวางจูทุกวันนี้เนี่ยแม้กระทั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเขายังไม่หยุดในเรื่องของการพิสูจน์ความจริง
อืม อืม อืมใช่ครับ
มีหลักฐานรายละเอียดอะไรเขาจะเก็บเขายังเก็บต่อ
อืม
แต่ตอนนี้ถ้ามามองตรงนี้นะมันไอการเก็บข้อมูลความจริงเพื่อมาพิสูจน์กันเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าจะมาล้างแค้นอาฆาตใครแต่มันพยายามที่จะตอบในเชิงเหตุผลได้ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะใครจะเถียงแล้วก็เถียงมาสุดท้ายมันก็จะทำให้ไม่เกิดการผลิตซ้ำ
ครับ
แต่เมื่อของไทยมันบอกว่าปล่อยไปเถอะอย่าไปอะไรไปแล้วเขาลงอำนาจไปแล้วจะไปอะไรนั่นน่ะมันก็เลยเกิด6
อืม
ตุลาตามมาไงฮะมันก็เกิด
อืม
พฤษภาธมิฬไงฮะ
อืม
มันก็เกิดปี53มันจะเกิดหรือต่อไปมันก็จะเกิดไงเพราะว่าเราใช้นโยบายวิธีคิดกันว่าให้มันผ่านแล้วมันผ่านเลยแล้วตั้งต้นกันใหม่จับมือถือแขนกันใหม่ มันก็จะไม่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
การปฏิวัติรัฐประหารหรือใช้อำนาจของทหาร เป็นใหญ่หรือราชการเป็นใหญ่ในกวางจูมันไม่น่าจะเกิดขึ้นง่ายแต่ของไทยเกิดได้ตลอดเวลา
อืมครับดูเหมือนว่าประธานาธิบดีเกาหลีคนใหม่ก็เป็นหนึ่งในนักต่อสู้
ครับ
เพื่อประชาธิปไตยด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะใช่
อ่าฮะแล้วเขาก็มาร่วมงานนี้ด้วยใช่ไหมครับ
มาร่วมฮะแล้วก็เขาก็พูดเรื่องราวบางส่วนของการต่อสู้พี่น้องกวางจูอย่างมากแล้วใช้เวลานานเลยกลางแดดแล้วก็
อืม อืม
เขาจะไม่ยอมให้ มีใครมาบิดเบือนประวัติศาสตร์
อืม
ของกวางจู แล้วก็การต่อสู้อะไรเนี่ยเขาก็จะฟังแม้กระทั่งตอนนี้เขากำลังเถียงกันเรื่องตึก
อืม
เปิดประวัติศาสตร์เพิ่งส่วนทางการก็จะเอาแต่พวกนี้ไม่ยอมเขาก็ยืนยันว่าไม่สามารถที่จะ
ใช่ครับ
เอาไปจากประชาชนได้
อืมครับแล้วก็การจัดกิจกรรมของเขานี่ก็มีคนเกาหลีใต้ไปร่วมงานกันเยอะใช่ไหมฮะ
ผู้เยอะฮะเขาปิดถนนกันเยอะมันผู้คนออกมาแบบ
อืม
<laughs> เหมือนกับเป็นงานของตัวเองอ่ะ
อืม
ไม่ต้องใครเชิญใครหรือต้องว่างไม่ว่าง
ครับ อืมครับแต่ว่าการจะจัดงานแบบนี้ประวัติศาสตร์บาดแผลที่ยิ่งใหญ่ให้ยิ่งใหญ่แบบนี้ในประเทศไทยคงจะเป็นเรื่องยากใช่ไหมฮะอย่างที่คุณวิบูลย์พูดมาแล้ว อืม
ยากมากครับยาก
อืม
มากเพราะว่าเราก็ยังไปคิดอย่างไอ้ระบบเก่าเรื่องผ่านแล้วผ่านเลย
อืม
มัน <laughs> ก็เกิดขึ้นใหม่ก็เกิดขึ้นใหม่ก็ผ่านแล้วผ่านเลย
อืม
หรือว่าไอ้การปองดองสมานฉันท์เพื่ออะไรมันไม่ใช่เรื่องราวที่จริงจัง
อืม
ขณะที่
ครับครับ
เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมาปองดองสมานฉันท์ถ้าเอาความจริงขึ้นมาคุยกันแล้วก็ค่อยๆคลี่คลายผมว่าสังคมมัน
อืม
ก็จะ น่าจะดีกว่า
ครับครับคิดว่ารางวัลสิทธิมนุษยชนกวางจูที่ไผ่ ดาวดินได้รับในปีนี้จะส่งผลต่อ กลุ่มกิจกรรมเพื่อต่อสู้กับ อำนาจเผด็จการในประเทศไทยเพื่อที่จะต่อสู้ให้ได้มาซึ่งสิทธิเสรีภาพและก็สิทธิมนุษยชนในประเทศไทยจะ มีพลังมากขึ้นแค่ไหนในประเทศไทยครับ
ผมว่ามีส่วนนะครับเพราะว่า หลายคนในตอนนี้เนี่ยก็พยายามที่จะพูดเรื่องราวของเกาหลีใต้กวางจูกับสถานการณ์ในประเทศไทย
อืม ครับ
นั่นแปลว่าบางทีเหมือนเรารู้แล้ว เราเป็นอะไรเขาเป็นอะไรแต่ว่าลงรายละเอียดไม่ได้หรือไม่หยิบยกขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่เกิดไอ้การขับเคลื่อนที่แท้จริงแต่ตอนนี้รู้สึกมันหยิบขึ้นมาว่าทำไมเกาหลีเขาเป็นอย่างนี้
อืม อืม
แล้วมันยังไงในขณะที่เราก็มีปัญหาเรื่องระบบเผด็จการที่มัน กำลังมากขึ้นไปทุกทีเนี่ย
อืม
ผมก็คิดว่ามีส่วน ไผ่ได้รับรางวัลตรงนี้แล้วมันพูดเรื่องราวของการต่อสู้ของพี่น้องกวางจูเนี่ยถ้าหยิบประเด็นพวกนี้เอามาเผยแพร่กันหรือมาเปิดวงคุยกันมากขึ้นเราก็จะ น่าจะทำให้เราคลี่คลายไปในทางดีมากขึ้นถึงแม้ว่าจะไม่สามารถได้ถึงครึ่งของกวางจูก็ตามนะ
อืมครับครับส่วนหนึ่งก็คงแสดงความยินดีกับรางวัลนี้อีกส่วนหนึ่งก็คงต้องแสดงความรู้สึกอะไรนะฮะเศร้าใจสลดใจกับสิ่งที่ไผ่ ดาวดินยังไม่ได้รับอิสรภาพจนถึงขณะนี้ด้วยนะครับคุณพ่อครับขอบพระคุณมากนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับครับคุณวิบูลย์บุญภัทรรักษานะครับซึ่งก็เป็นพ่อของไผ่
ครับ สวัสดี
ดาวดินที่ได้เดินทางไปรับรางวัลนี้นะครับที่เมืองกวางจู ประเทศเกาหลีใต้นะครับที่ได้รับรางวัล สิทธิมนุษยชน แห่งเมืองกวางจูประจำปี 2560 นะครับไผ่ ดาวดินซึ่งก็ได้รับรางวัลนี้ซึ่งเป็นคนไทยคนที่2นะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ที่มีอายุน้อยที่สุดตั้งแต่มีรางวัลนี้ขึ้นมาซึ่งก็น่าสนใจทีเดียวครับ เราจะจบรายการในวันนี้ด้วยบทเพลงที่ชื่อว่าฝากรักถึงเจ้าผีเสื้อนะครับซึ่งเป็นเพลงของวงสามัญชนนะครับและเพลงนี้ก็ถูกเปิดในงานวันรับรางวัลสิทธิมนุษยชน แห่งเมืองกวางจูของไผ่ ดาวดินเมื่อ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมาด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
ฝากรัก ฉันไป กับลม ช่วยไปห่มให้เธอคลายหนาว ยามเหงา แงนมองดวงดาว ส่งยิ้มพลาวพราวส่งเธอให้นอนฝันดี อยู่ไหน แสนไกล เพียงใด คิดถึงสุดใจ หัวใจฉันเฝ้าร่ำหา จากกัน รักไม่ร้างรา เรายังสบตากันและกันที่บนดวงดาว สักวันหนึ่งเราจะกลับมาพบกันเพื่อนรักคงไม่นานนักถ้าตีนยังเหยียบย่ำอยู่บนดิน แม้อยู่ใต้ฟ้าชะตากำหนดจากคนบนดิน ก่อนร่างจะพลิกลงดินผีเสื้อจะบินไปถึงดวงดาว
ไอ้พวกรัฐและทุนทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยมันไม่เคยคิดจะฟังเสียงของชาวบ้านเลย มันไม่เคยคิดฟังเสียงของชุมชนอย่าว่าแค่ ชุมชนทั้งตำบลทั้งจังหวัดเลย แค่คนแค่ อย่าไปพูดถึงเรื่องแค่คนเดียวเลยพี่ สิทธิของคนน่ะ ไม่มีหรอก
หนึ่งคือเรานักกฎหมายต้องยืนยันว่ากูไม่ยอมรับกับการรัฐประหารหรือกฎอัยการศึกหรือผลพวงที่จะตามมาจากกฎอัยการศึกแล้วสองคือผมคิดว่าเราต้อง สร้างความเป็นธรรมกับสังคมให้มันปรากฏชัดอ่ะ คือกฎหมายไม่ใช่ความยุติธรรมอ่ะเอาง่ายแต่ความยุติธรรมมันมีเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่านักกฎหมายเนี่ยต้องแสดงให้เห็นว่าความยุติธรรมมันคืออะไร
สักวันหนึ่งเราจะกลับมาพบกันเพื่อนรักคงไม่นานนักถ้าตีนยังเหยียบย่ำอยู่บนดิน แม้อยู่ใต้ฟ้าชะตากำหนดจากคนบนดิน ก่อนร่างจะพลิกลงดินผีเสื้อจะบินไปถึงดวงดาว สักวันหนึ่งเราจะกลับมาพบกันเพื่อนรักคงไม่นานนักถ้าตีนยังเหยียบย่ำอยู่บนดิน แม้อยู่ใต้ฟ้าชะตากำหนดจากคนบนดิน ก่อนร่างจะพลิกลงดินผีเสื้อจะบินไปถึงดวงดาวก่อนร่างจะพลิกลงดินผีเสื้อจะบิน ไปถึงดวงดาว